ขยะเนี่ยเขาทิ้งรวมกันจริงไหมคะ?
จริงครับบางบ้านบางบ้านเขาก็แยกให้บางบ้านเขาก็ ก็ทิ้งรวมกัน มันก็ปนกันไปหมดนะทั้งของดีหรือของไม่ดีของใช้ได้ของใช้ไม่ได้ ไอ้ที่จะกลับไปใช้ประโยชน์ได้ก็กลายเป็นใช้ประโยชน์ไม่ได้ไปด้วยไอ้ส่วนเนี้ยเขาก็ต้องคัดแยกมาก่อนอ่ะ จากต้นต้นต้นทางอ่ะ เราไม่มีเวลาถึงขนาดนั้นหรอกครับ
ทำไม รถขยะถึงต้องเทขยะรวมกันใช่ไหมหนึ่งเขาก็อาจจะขี้เกียจแยก แล้วก็สองอาจจะมีปัจจัยเรื่องของรถหรือที่จัดเก็บของเขาอ่ะมันอาจจะไม่ได้แบบพื้นที่ในการที่ให้เขาแยกหรือเปล่าเขาก็เลยจะต้อง เทมารวมกันกับอีกอันหนึ่งที่สำคัญก็อาจจะเป็นจากต้นทางก็คือเวลาเราแต่ละบ้านอ่ะเขาเก็บขยะเขาอาจจะไม่ได้แยกมาอยู่แล้วไงมันก็เลยทำให้เขา แยกยากใช่ไหมเขาก็เลยต้องใส่รวมกัน
สำหรับผมไม่จำเป็นครับ เพราะว่าก็คือใส่รวมกันแล้วก็ทิ้งไปเลย เพื่อความสบายของตัวเองครับ แล้วก็ไม่ไม่เปลืองถุง
แยกจ้ะคือเราจะแยกเป็นขยะสดขยะแห้งค่ะแล้วก็ขวดน้ำมันที่ใช้แล้วเราก็จะแยกไว้ต่างหากแล้วก็ขวดน้ำดื่มก็แยกไว้ต่างหากแล้วก็เอาไปวางไว้ที่ถนนเพราะว่าเรารู้ว่าเดี๋ยวรถขยะก็ขนไปหรือไม่ก็มีคนเก็บขยะมารับไป
ก็พูดง่ายๆคิดถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าคิดถึงประโยชน์ส่วนตนดีกว่า และอะไรมันก็จะ มันก็จะขยายออกไปในทางที่ดีทั้งหมดนะครับ
หน้าที่ในการแยกขยะพี่ว่าสำหรับพี่นะพี่ว่ามันต้องช่วยๆกันอ่ะคือต้นทางเองตัวเราเองของแต่ละบ้านเองก็ต้อง แยกมาแล้วด้วยส่วนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คนที่มาจัดเก็บเองก็ต้องส่วนหนึ่งแต่พี่ว่าไอ้แคร์ถังขยะของแต่ละที่ของแต่ละบ้านตามถนนอ่ะพี่ว่ามันก็เป็น อีกส่วนหนึ่งเหมือนกันพี่ว่ามันต้องช่วยกันทุกทุกส่วนมันถึงจะ แยกขยะได้แบบ ได้อย่างสมบูรณ์